นี่เลยนะครับผมนะสวัสดีครับนี่เลยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับ ผมนี่เลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวลูกบิดนะครับ ลูกบิดกีตาร์โปร่งนะครับ แบบตันนะครับ อันนี้นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบน็อตตัวเดียวนะครับ ผมนะนี่เลยนะครับ ผม ก็จะเป็นแบบ เป็นลูกบิดแบบ2ทางนะครับ ผมนะแบบใช้น็อตตัวเดียวนะครับ ผมนี่เลยนะครับ แป้นจับก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ผมนะวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยน นี่เลยนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นแบบอันเดิมของลูกค้านะครับ ผมลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ผมนะเดี๋ยวเรามาดูตอนเปลี่ยนเสร็จแล้วกันนะครับ ผม นะก็จะเป็นหลังจากเปลี่ยนลูกบิดไปแล้วนะครับ ผมนะนี่เลยครับมาดูงานกันนะครับ ผม สวยงามเลยนะครับ ผมนะนี่เลยนะครับเหมือนได้กีตาร์ใหม่กลับไปเลยนะครับ ผม นี่เลยนะครับ ผม กิบกิบเป็นไปเลยนะครับ ผม นี่เลยนะครับ ผมนะก็ลูกบิดตัวนี้นะครับ ผมนะก็จะอยู่ที่ราคาชุดละ550 บาทเท่านั้นนะครับ ผมนะลูกค้าท่านไหนนะครับมีกีตาร์แล้วแบบลูกบิดเก่ามีปัญหาก็สามารถนำมาเปลี่ยนที่ร้านได้นะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมนะ โอเคครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับ ผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม